สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พอกับประโยงนะครับเฮาสิพากันมาใส่เบ็ดนี่ครับเหยื่อกะปูครับมื้อนี้รุ่นมึงครับว่าเฮาสิมานบ่มาเข้าปลากันเลยครับมาเลยใส่ใส่กันเลย เสียบเหยื่อครับเสียบแบบเขานี่ครับ นี่ครับเบาต้าครับนี่ เบาๆครับ จึ๊กแค่นี้พอครับนี่ อ่าเรียบร้อยใส่หม่องเป็นแป้นครับขึ้นในทีนี้ผมจะเลือกหม่องนี้ครับ ระดับน้ำ บ่ลึกแล้วก็บ่บ่ต่ำนะครับสนิทพอดี สวมล้างเท้า นี่ซึ่ง กะปูจะไตอยู่สันครับในน้ำ นี่นะ ครับครับเสียบไตต้าขึ้นบนครับเสียบขึ้นนั่นสิครับ นี่ ลักษณะสีครับ บ่ต้องเอากามบอกเด้อนี่ครับ ประมาณนี้ครับ อุ้ยบางอันนะ นี่ เป็นแป้นนั่นสิ มาแป้นปลาคอเนี่ยบ่เห็น เลือกมองน้ำใสๆจังสิครับนี่จังสีจังสี ป้าก็จะมายุงสิแล้วปลาคอคอใหญ่ๆก็จะป้าเพื่อยิงสิล่ะ จังสีอะไรครับมองเป็นแป้นน้อยๆนี่ โอ้เห็ดตับกล้วยครับเบิ้งพี่น้อง โดนปอเทือครับออกยืงสันเลย สองดอกนี่ก็พัดอิ่มเด้อดอกมันใหญ่ครับ พูนดอกหน่อยหน่อย เอาไว้เป็นเสือนะครับเห็ดบานผมยิงว่าใครมีครับเห็ดชนิดนี้ พี่น้องครับถึงแล้วถึงแล้วบักไก่เลยครับมามามาตาซาตาซา บักไก่เลยบักไก่เลยมาแล้วโอ้มาดึงหัวคำเลย เห็นบ่ครับนี่ ทำเลทองเห็นบ่นั่นเห็นบ่โตป้าน่ะ ตัวแรกครับ ส่งขากลับนี่นี่ เฮ้ยมึงกะ โอ้ยมัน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  โอ้ สุดยอดเลย เห็นบ่เนี่ย แต่ไม่ตกน้ำ ถ้าตกน้ำแล้ว ป้าตัวอื่นจะตื่นจะมา มีแตรุ่นนี้ครับแต่รุ่นแค่นี่แหละอู้กินจำเลยเอาไว้ก่อนกันสัน เอาไว้ก่อนครับเดี๋ยวไปใส่เบ็ดทางอื่นก่อนก่อน ตัวนี้คือไปไปไปไว้ทั้งฟังก่อน อ๋อเฮ้ย ลากไปตื้นๆสิ อืม ใหญ่มองครับได้ไปใหญ่ใส่ผลกับทั้งหน้า มา ใส่มองนี้ครับ โอเค มา ได้แต้มหนึงครับนี่ก็ผลงานเท่าก่อนกลับบ้านครับโต้งามอยู่ปลดบ่ได้ครับกินเลือกแง่งไป นะครับพอได้ปิ่งเนี่ยปนนะครับ นี่ละแจ่วพัก มือแรง อ่ะ มาย่ำมือเสาร์ผมกันครับอย่าลืมติดตามนะครับเด้อไปกลับบ้านแล้วครับ ลุ้นต่อพรุ่งนี้เช้ามันๆเด้อ